เดี๋ยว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 หยุดหยุดหยุด เข้าใจว่าตื่นเต้น แต่ใจเย็นนิดนึงนะครับ โอเค Mabuhay Philippines โอ้โห ล้นหลามจริงๆ โอเค ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมสื่อมวลชนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่การเปิดตัวภาพยนตร์นะครับ ด้านหลังเลย รักใต้ฟ้าคู่ขนาน Under Parallel Sky ขอเสียงปรบมือหนึ่งที แนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อท็อปคณิตวานิกมลนันท์วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดูแลทุกท่านตลอดทั้งงานนะขอกำลังใจให้หน่อยได้ไหมฮะ ยอดเยี่ยมเลยครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ถ่ายทำหลักที่ประเทศ อ่านมาปะเนี่ย ได้อ่านกันมาปะเนี่ย <laughs> นะครับผมที่หมู่บ้าน หมู่บ้าน ไทโอ ซึ่งเป็น Fish Village ใครเคยไปฮ่องกงมาแล้วบ้าง จริงๆ เชื่อได้เลยว่าถ้าคนไปฮ่องกงมาแล้วเนี่ย ดู trailer หนังเรื่องเนี้ยจะคุ้นชินกับภาพเหล่านั้น ผมคือคนหนึ่งที่ไปฮ่องกงมาแล้วมากกว่า สิบ ครั้ง ผมจะคุ้นกับภาพบรรยากาศที่อยู่ในหนังเรื่องนี้เป็นอย่างสูงนะครับ แน่นอนเลยนะครับ และอย่างหนึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมได้ถ่ายทอดเรื่องราวของสองนักแสดงหลักนะครับ อย่างปริน ซึ่งนำแสดงโดยนะครับ คุณวิน เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจรนะครับผม ซึ่งเขานะครับได้เดินทางไปฮ่องกงเพื่อทำอะไรตามหาแม่ของเขานะครับ คู่กับสาวสวยด้านหน้าเสื้อสีชมพูของผมนะครับ นางเอกของเรานี่เองคุณจาเนลลาซัลวาดอร์ ทั้งสองคนนี้นะครับผมจะบอกกล่าวเรื่องราวความรักนะครับผมการดูแลการฮิวใจกันนะครับที่ฮ่องกงนะครับในภาพยนตร์เรื่องนี้เลย แต่ช่วงนี้นะครับอีกสักครู่เดียวเราจะได้พูดคุยกับทั้งสองท่านนี้ รวมถึงผู้กำกับ และก็ director ของเราและโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับ ตอนนี้อยากให้ทุกท่านนะครับได้ชมตัวอย่างภาพยนตร์หรือ trailer ของรักใต้ฟ้าคู่ขนาน Under Parallel Sky. Give it up for the Richard, please. ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอเรียนเชิญ First of all, I would like to invite Mister Richard Huan, the Executive Producer and C E O of twenty-eight Square Studio, come up on the stage, please. Up next, may I invite Miss Sigrid Bernardo, Director and Screenwriter, on stage, please. Up next, can I have Miss JanellaSalvador, the main actress for this film? ดังๆ ได้ไหมดังๆ Last but not least ใครดีนะ ใครดีนะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจร อ่ะอีกสักทีหนึ่งอีกสักทีหนึ่งให้ทั้งสี่ท่านเลย อ่าโอเค ขออนุญาตหรี่เสียงแฟนคลับลงนิดนึง อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนนะ First of all, I would say very good evening all of you guys on the stage and Mabuhay especially Alright เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับผมทั้ง สี่ ท่านเลยแต่ว่าทั้ง สี่ ท่านเนี่ยหลากหลายสัญชาติมีทั้งฮ่องกง มีทั้งฟิลิปปินส์แล้วก็รวมถึงคุณวินด้วยเป็นชาวไทยเนอะเอาสัมภาษณ์ภาษาอะไรดี สี่ภาษาเลย ความสามารถพิธีกรจะไม่ถึงนะสี่ภาษา โอเค เอาเท่าที่ได้เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษแล้วก็จะแปลให้ฟังเล็กน้อยเนอะโอเคนะครับ Alright, we're gonna start with the first question with the, our producer Mister Richard. So Under Parallel Sky is which kind of movie of that?
Hello. Um, <laughs> um, Under Parallel Skies is definitely a romantic comedy mixed with drama type of film. It's a film where you will feel a lot of different emotions, roller coaster of emotions. And I don't want to spoil it. I don't want to. I don't want to share too much because I want you guys to watch it so that you guys can probably relate more to what I'm trying to say. But it's really a roller coaster of emotions throughout the whole film. It has everything.
ริชาร์ดก็บอกว่าเป็นความรู้สึกที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นโรแมนติก แต่ว่าก็มีดราม่าผสม แต่ว่าการดูหนังเนี่ย เรื่องเนี้ยจะคล้ายๆกับ roller coaster จะมีอารมณ์ emotion ที่ขึ้นขึ้นลงลงเนอะเหมือนอารมณ์แฟนคลับไหม เหมือน <laughs> เหมือนนะ Alright, next question go to our director Sigrid. So I want to know that what is your inspiration for this movie?
Um, aside from my actors, who are my main inspiration here, because um, as you can see, I have to merge three cultures. Win from Thailand, Janella from Philippines, and we're also shooting in Hong Kong. So that is my main inspiration in the film, but also during the time when I was um, writing this, I can see the sun sets and the sun rises, but I haven't written anything. So I realized that um, in order for me to experience true happiness, I need that an unexpected pause. You need to have that pause in your life to experience true happiness and to appreciate the little things in life.
จริงๆ inspiration เขามาจากหลายทางเนอะทั้งตัวโปรดิวเซอร์เองรวมถึงนี่เลยที่บอกดูฉากหลัง ฉากหลังหรือว่าโปสเตอร์มันเป็นภาพเห็นไหม sunset กับ sunrise มันจะบอกถึงทั้งพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ลงเกี่ยวกับเรื่องของ emotion ข้างใน แล้วก็จะคล้ายๆกับคุณริชาร์ดเนอะเรื่องราวอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือน roller coaster ขึ้นขึ้นลงลงตามหนังนะครับผมโอเค we back to our Richard about the why why did you choose these two guys to be the main characters of this film?
Um, for, for, for the biggest reason, I mean, I can talk forever about this because there's just so many per, you know, perfect qualities, uh, to have these two in the film. But I guess let's start with Janella. Um, Janella, for a lot of Thai fans out here, if you guys don't know, Janella has been an actress in the Philippines for ten years already. She started very young. She's very versatile. She can, she's, she's amazing. She's very talented. And not to mention, she's also a singer too. So she's multi-talented. And, um, we feel like she is literally on the verge of something even bigger. And she, uh, with her skills and with, with that, we wanna grow together. And we, that's why we pitched her this story. And yeah, um, we're very lucky that she said yes to this project. And now we're out here in Thailand after so long. So I'll let you translate that first, and I'll talk about Win. <laughs>
สั้นๆเลยจริงๆแล้วก็คือเชเนล่าเป็นคนที่มีความสามารถครบทุกรอบทางเลย ไม่ว่าการแสดงการร้องเพลงและอย่างเขาทำงานในวงการบันเทิงมามากกว่า สิบ ปีแล้ว มันเป็นเหตุผลง่ายๆมากเลยที่คุณริชาร์ดจะเลือกเชเนล่ามาเป็นนางเอกในเรื่องนี้นะครับ So how about Win?
So for Win, well, I mean, look at him, guys, come on. <laughs> But honestly, like with Win, the fact that I remember me and my team, we were doing some of our research and we saw, uh, we came across a video that uh, Win was talking about wanting to do more international projects, wanting to work with international artists, and then also kind of like realize that, oh, stars align for us, because that's what we want to do too. And with Win's talent, I mean, come on guys, Asian Film Awards, he literally won the Rising Star Award. So I think that speaks volume in terms of how talented he is. And yeah, one of the biggest reasons, that's really one of the biggest reasons why we, we got Win, because we know that he's multi-talented and wants to do international project. And the fact that we're here now with Warner Brothers, you know, Warner Brothers, an international powerhouse, distributing our film, believing in this project, I think it really further highlights on what special project this is. And I believe a lot of Thai people will be very, very proud of Win in this project because he really showed a different side of his character.
เอาโดยรวมเนี่ยก็ประมาณจริงๆจะคล้ายๆกับเจเนล่าเหมือนกันก็คือคุณวิน คุณริชาร์ดมองเห็นแล้วคุณวินมีความสามารถแล้วก็เป็น front runner นักแสดงของประเทศไทยด้วยนะครับ แล้วก็อย่างตอนนี้คุณริชาร์ดคิดโปรเจกต์ที่อยากจะทำแบบ international คุณวินก็เป็นหนึ่งคนเลยที่เขาเล็งไว้เลยว่าอยากจะทำงานด้วยโอเค thank you for your answer very much คราวนี้เรามาถามคนสำคัญในวันนี้ดีกว่าเนอะใครดีถามใครดีนะ ขึ้นมาถามกันไหมสักคนหนึ่งได้ <laughs> เดี๋ยวผมเป็นตัวแทนถามให้ ถามคุณวินนิดนึงนะครับผม อันนี้เป็นโปรเจกต์แรกเลยไหมที่เป็นระดับ international ที่ได้มาร่วมงาน
ครับ ใช่ครับเป็นโปรเจกต์แรกเลยครับ คือจริงๆ อย่างที่แฟนๆ จะรู้กันอยู่แล้วนะว่าความฝันของผมเนี่ยถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีโอกาสเนี่ยผมอยากจะทำโปรเจกต์หนึ่งหรือว่างานในชิ้นหนึ่งเนี่ยที่เป็นระดับ international ให้ได้ครับ แต่ว่าวันนี้ก็คือมาถึงแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆ ที่เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ครับ
ในเรื่องรับบทเป็นตัวละครชื่อปริน อยากให้บอกแฟนๆนิดนึงว่าปรินเนี่ยมีลักษณะมี character ยังไงในเรื่องบ้างครับ
ปารินเนี่ยครับจะเป็นคนที่เติบโตมาในครอบครัวที่ฐานะดีมากๆครับแล้วก็จะถูก spoil มาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าวันหนึ่งแม่เขาหายไปเขาเลยต้องบินไปที่ฮ่องกงเพื่อไปตามหาแม่ครับ แล้วก็พบพบกับนางเอกที่นั่นครับ
แล้วถามหน่อยว่ามีความยากง่ายขนาดไหนสำหรับบทนี้ บทปริน
โอ้ผมว่ายากมากๆ คือเรื่องเรื่องแรกที่ว่ายากที่สุดเลยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องภาษาด้วยครับ เพราะว่าจริงๆเรายังไม่เคยแบบว่าทำงานที่เป็นภาษาอังกฤษแบบเต็มรูปแบบ
เต็มพิกัดอืม
ใช่แบบจริงจังขนาดนี้ครับ อันนี้เป็นเรื่องแรกเลยก็เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับเรามากแล้วเราก็เรียนพิเศษภาษาอังกฤษเพิ่มเยอะมากๆในระหว่างที่ถ่ายทำใช่เรียนเพิ่มเยอะมากๆครับ
จริงไหมเนี่ยต้องเรียนด้วย
แล้วก็อย่างที่สองน่าจะเป็นเรื่อง acting เหมือนกัน คือด้วยบทบาทนี้ character นี้แล้วก็เนื้อเรื่องแบบนี้เนี่ยผมยังไม่เคยที่จะได้เล่นเป็นแบบ character แบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งมากๆที่เราต้องเรียน acting เพิ่ม แล้วก็ทำการบ้านกับมันเยอะมากๆ
แน่นอนเลย ถึงจะมีความสามารถอยู่แล้วก็ยังจะต้องเพิ่มทักษะเพิ่มเติมเข้าไปอีกเนอะเพื่อหนังเรื่องนี้นะครับ Alright, we go to Janella. Alright, tell me about Keep on, go on. Janella, I have a question, quite like a Win question. Is this your first time that you joined the international project or not the first time?
It's my first international movie, yes. I, I'm very proud to be a part of this project, especially to be able to work with Win, of course.
เขาถามเขาว่าเป็นครั้งแรกไหมที่ทำงานเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างชาติเขาบอกว่าใช่นี่เป็นหนังเรื่องแรกที่เขาทำโปรเจกต์ต่างชาติและรู้สึกดีใจมากที่ได้ทำงานร่วมกับคุณวินนะครับ So tell us about the character of the Iris in this film.
Uh, yes, I play Iris. She is a Filipina O F W who works in Hong Kong as a hotel receptionist. Um, she, she sacrificed a lot to be able to reach for her dreams. And one day, I'm sure many O F Ws will be able to relate to this film. I hope this film touches you. Um, so yeah, one day Parin suddenly becomes a guest at her hotel. And so that's where the story unfolds.
It will touch my heart as well. <laughs> เขาก็เล่าเรื่องราวนิดนึงก็คือเขาเล่นเป็นไอริสนะครับไอริสคือผู้หญิงคนหนึ่งชาวฟิลิปปินส์นั่นแหละ ที่ทำงานต่างถิ่นต่างบ้านเนอะได้เป็นไปทำงานในโรงแรมในฮ่องกงซึ่งเป็น reception แล้วเขาก็ต้องคิดว่าตัวเองจะทำอะไรเพื่อจะคว้าความฝันนั้นมาได้เดี๋ยวทุกท่านก็จะได้ติดตามแน่นอนในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ Alright, we back to Win. วินครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นี่ก็เป็นการเจอครั้งแรกแน่นอน
ครับ
กับชเนล่า
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างตอนแรกที่เจอกันแล้วตอนที่แบบว่า acting ซ้อมอะไรเงี้ยยากไหม
ตอนแรกผมแอบรู้สึกกังวลมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆดีกว่า เพราะว่าเรายังไม่เคยแบบร่วมงานกับศิลปินต่างประเทศแบบนี้ที่เป็นแบบโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ครับ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ เครียดบอกตรงคือเครียดมากๆ เพราะหนึ่งแบบเรื่องเรารู้เลยว่าเราจะต้องเจอกับอาภาษาแน่นอนแล้ว แล้วก็เอ่อ character ที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนอะไรเงี้ยครับ ก็ก็เป็นอะไรที่เครียดมาก แต่ว่าพอมาถึงวันที่เจอกันจริง ๆ แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเขาทำให้บรรยากาศตรงนั้นนะทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจมากๆที่แบบทำงานกับเขาด้วยความที่แบบเขา professional มากๆ แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบ nice มากๆครับ
Alright. In the contrast way, Janela, I asked Win that movie is this your first meet for sure, and how you guys adjust yourself and how you guys do the rehearsal. For example, do you have any workshop together before or something?
Yes, I, I actually flew over here to Thailand uh, around May last year, a year ago, and we did our intimacy workshops. At first, it was a <laughs> bit awkward, but after that, we were very comfortable with each other, and it was very easy working with Win because he's always been nice. He's very generous. He always shares his food, and
Food? What kind of food he shared to you? Tom Yum.
yeah.
Because he don't want to jump, he want to fly, right? <laughs> He don't want to jump, he want to fly. <laughs> I just remember this in the trailer. ก็เจเนล่าบอกว่าจริงๆเราต้องถามว่าคือปรับตัวยังไงในการซ้อมหรือว่าต่อบทกันหรืออะไรเงี้ยเจเนล่าบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเดือนเมษเนี่ยคือเดือนเมเมคือเดือนพฤษภาใช่ไหม ใช่พฤษภาเขาก็ได้บินมาทำ intimacy workshop ก็คือคล้ายๆกับทำ workshop กันนี่แหละ เพื่อให้เราสนิทกันมากขึ้น แล้วก็ชมวินต่างๆ มากมายเลยนะครับ โอเค วินครับซีนซีนดีกว่าซีนในหนังเรื่องเนี้ยซีนไหนที่วินคิดว่ายากที่สุด
โอ้จริงๆ
ทุกซีน
ทุกซีนเลยก็ได้ แต่ว่าซีนที่ยากที่สุดเนี่ย เป็นซีนตอนสุดท้ายครับแต่ว่ามันพูดเยอะไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะ spoil ใช่ใช่ครับเป็นซีนสุดท้ายเดี๋ยววันนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นด้วยกันแน่นอน
ต้องอุบไว้ใช่ไหม ตอนสุดท้ายเป็นดราม่านิดหนึ่ง
ใช่ครับ
เป็นดราม่าโอเค วินบอกว่าตอนสุดท้ายเนี่ยโอเค the same question to Janela. Which scene is the most difficult one in this movie in your opinion? Like difficult to play, difficult to act?
Difficult. Hmm.
It's kind of easy, everything.
No!
<laughs>
<laughs> There were a lot of difficult scenes actually, because this is a very emotional film. Uh, I would say probably
You can keep something in secret because Win keeps something secret at the end.
uh, for me, it would be the ending of my character. Yeah, that would be the most difficult.
ทั้งเรียกได้ว่าเจเนล่าบอกเหมือนกันเลยคล้ายๆวินก็คือซีนในความคิดที่เขาคิดว่ายากที่สุดอยู่ในช่วงท้ายๆของภาพยนตร์ ซึ่งวันนี้เชื่อว่าทุกคนจะได้ดู และจะได้รู้ว่ามันยากมันง่ายยังไงเนอะ Alright guys, we have come to our last session about the interview, so I would like all of you guys to say something to the audience. Begin with Richard.
Um, first of all, I just want to say thank you so much for everyone for turning up today. Of course, we have Filipino fans out here, O F Ws, and of course all the Thai fans and all the other nationalities that are around here. I don't know. But once again, thank you guys so much for turning up. Um, we worked really hard for this film, and we really hope you will enjoy this. And um, yeah, I just can't wait to show you guys the film.
ริชาร์ดขอบคุณทุกท่านนะครับ เพราะว่าเขาทุ่มเทกำลังใจและกำลังกายสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆ หวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะครับ ต่อไปวินได้เลยครับ ฝากอะไรนิดนึงครับผม
ได้ครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่มาอยู่ที่นี่นะครับผมแล้วก็โปรเจกต์นี้นะเป็นโปรเจกต์ที่ผมเชื่อว่าทุกคนตั้งใจทำมากๆ แล้วก็เป็นอะไรที่ผมว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับวงการบันเทิงไทยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า cross country collaboration ที่ผมเชื่อว่าผมน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของวงการบันเทิงไทยที่จะผลักดันวงการบันเทิงไทยนี้ให้ไประดับ international ให้ได้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
Notice, Janela, your turn.
Okay, uh, first of all, I wanna thank everyone who came out here tonight, uh, to all the Thai fans, and of course to our Filipino fans. I, hon- <laughs> I honestly didn't expect to receive this much love tonight, so thank you so much. I'm getting emotional. <laughs> um, but yeah, uh, thank you so much for your support. We hope that when we come out in cinemas on May ninth, we still have your support. Uh, we hope you enjoyed the film and that our film, Under Parallel Skies, touches you. Thank you so much.
เจเนล่าขอบคุณนะครับ ทั้งแฟนๆชาวไทยนะครับรวมถึงแฟนๆชาวฟิลิปปินส์ Thank you very much, Filipinos as well. Alright, last but not least, go to our director.
Uh, สวัสดีค่ะ Mabuhay!
Nei hao. Um, thank you so much for your support. Please watch on May ninth Under Parallel Skies. And if you like it, please tweet about it and advertise it. We need all your support and love for this film. Mot gao. <laughs> ขอบคุณค่ะ
สุกฤษก็บอกว่าถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืม retweet ลืมโปรโมทให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันมากๆนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านอีกทีครับ Big hand for these guys on the stage, please. ต้องบอกเลยว่านะครับภาพยนตร์เรื่องนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะครับเพราะนอกจากสถานที่ที่สวยงามและถ่ายทำในฮ่องกงนะครับผมยังมีเรื่องความรักของทั้งสองคนนะครับพระเอกและนางเอกของเราที่จะมาฮิวใจแฟนคลับทุกๆท่านเลยนะครับผมรับชมทั่วภาพยนตร์วันที่ วันที่ เก้า พฤษภาคมนี้นะครับผมแล้วโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับถ่ายรูปด้านบนเวทีนะครับสี่ท่านยังอยู่บนเวทีกับเรานะครับ I ask your cooperation for you guys to remain on stage for the photo session, and I would like to invite Mister Henry Trans ผู้จัดการทั่วไปบริษัท Warner Brothers ประเทศไทยครับ และผมขอเรียนเชิญนะครับ คุณวิชัย กุลพวัชชัย ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท Major Cineplex Group จำกัดมหาชนครับ And Miss C J Liu, Regional Director, Southeast Asia, Hong Kong Tourism Board, on the stage, please. นี่จะเป็นภาพความประทับใจนะครับผมสำหรับภาพยนตร์เรื่องรักใต้ฟ้าคู่ขนาน Under Parallel Sky นะครับผมต้องขอขอบพระคุณคุณริชาร์ดฮวนนะครับคุณเมธวินโอภาสเอี่ยมขจรชเนล่าโซบาดอร์และผู้บริหารทุกท่านด้วยนะครับผมหลังจากนี้นะครับเราจะมีการฉายภาพยนตร์นะครับสำหรับผู้ที่มีตั๋วนะครับผมในรอบปฐมทัศน์นะครับสามารถเข้าชมภาพยนตร์รักใต้ฟ้าคู่ขนาน Under Parallel Skies ในรอบเวลา สิบเก้า นาฬิกาได้เลยนะครับแต่ทั้งนี้ขอรบกวนหนึ่งอย่างนะครับผมให้ทุกท่านฝากโทรศัพท์มือถือนะครับไว้กับเจ้าหน้าที่บริเวณด้านหน้าโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับ เน้นย้ำอีกหนึ่งทีนะครับผมเรื่องราวความรักความสวยงามและฮิวใจแบบนี้นะครับรับชมได้ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ครับ อย่าลืมนะครับผมสื่อมวลชนผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มีตั๋วรอบภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์นะครับสามารถชมภาพยนตร์รักใต้ฟ้าคู่ขนาน Under Parallel Sky ในรอบ สิบเก้า นาฬิกาตรงได้นะครับผม เน้นย้ำหนึ่งทีนะครับผมทั้งนี้รบกวนนะครับทุกท่านต้องฝากโทรศัพท์ไว้กับเจ้าหน้าที่บริเวณด้านหน้าโรงภาพยนตร์ Snowball Park Filipino